รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้มีดินแดนกว้างไกล ทุกแห่งหนมีผู้คนมากมาย เชื่อมโยง เข้าถึงกันได้ แหล่งเรียนรู้คู่กับจินตนาการ ทุกความฝันกำลังสร้างสรรค์ โลกออนไลน์ ด้วยมือเรา Come on come on everybody ที่แห่งนี้มารอเสิร์ฟความรู้ ปัปปาดา Idol Club ปัปปาดา Idol Club Idol Club
IDOL CLUB วันนี้ขอพามาพบกับฟาร์มผักที่ใช้พื้นที่ไม่มาก แต่สามารถต่อยอดธุรกิจได้ด้วยเทคนิค และจุดเด่นที่แตกต่างบนสื่อออนไลน์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ IDOL CLUB คลับของคนมีฝัน ที่จะมาเพิ่มพลังแห่งความสำเร็จไปด้วยกัน หากคุณเป็นคนที่มีความฝันแต่กำลังท้ออยู่ อยากจะขอให้ลุกขึ้นสู้ อย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีแรงบันดาลใจดีๆ จะมาเล่าให้ฟัง วันนี้จะพาทุกคนเดินทางมาที่ราชพฤกษ์นะครับ เพราะว่าเรามีนัดกับไอดอลคนเก่งของเรานะครับ ที่จะมาต่อยอดธุรกิจเทคนิคในการทำผ่านสื่อออนไลน์ ได้อย่างน่าสนใจกับการใช้พื้นที่บริเวณบ้านเนี่ยครับปลูกเป็นฟาร์มผักครับ ซึ่งก็เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาบอกเราแนวคิดธุรกิจ และเทคนิคที่แตกต่างครับผ่านสื่อออนไลน์ว่าทำอย่างไรจึงจะสามารถประสบความสำเร็จได้ เอาเป็นว่าถ้าคุณชมพร้อมแล้ว ตามผมมาเลยครับ ถึงแล้วถึงแล้วกับฟาร์มผักบ้านน้องอีฟนะครับคุณผู้ชมครับไอดอลคนเก่งของเรานะครับเขาเป็นพนักงานประจำนะครับที่ตัดสินใจนะครับมาทำธุรกิจผ่านสื่อออนไลน์ครับจนกระทั่งเป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีเลยครับผมกับการใช้พื้นที่บริเวณบ้านนี่แหละครับผมนะเปิดเป็นฟาร์มผักครับและก็สามารถนะครับสร้างรายได้เสริมจนกระทั่งประสบความสำเร็จได้ครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณวิภูกรอบบางครับผมหรือคุณเติ้ลครับเจ้าของร้านฟาร์มผักบ้านน้องอีฟครับคุณเติ้ลสวัสดีครับอ่าคุณเติ้ลสวัสดีครับอ่าคุณเติ้ลครับอันนี้คือเป็นฟาร์มผักของคุณเติ้ลเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ใช่ครับ
เนี่ยเรียกว่าน่าสนใจมากเลยคุณเติ้ลครับปกติแล้วเนี่ยฟาร์มผักเนี่ยเขามักจะเป็นไร่เป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
แต่ที่นี่ของคุณเติ้ลเนี่ยเรียกว่าเปิดเป็นบริเวณบ้านเลยอยากจะถาม
ใช่ครับถูกต้อง
ที่มาที่ไปหน่อยได้ไหมครับผมว่าเป็นไงมาไงครับ
โอเคครับก็ที่มาที่ไปก็คือส่วนตัวผมก็ทำงานเป็นวิศวกรอยู่แล้วนะครับคราวนี้ผมมองที่จะหารายได้เสริมอ่าแล้วพอดีทีเนี้ยคุณพ่อครับเขาก็ปลูกผักอยู่แล้วด้วย
ครับครับ ครับ
ผมก็เห็นเขาปลูกผักก็โอเคแล้วก็เขาก็เริ่มขายขายผักขายสลัดอะไรแบบเนี้ยส่วนตัวผมก็กำลังมองหาอาชีพเสริมผมก็เลยว่าอืมตรงที่พ่อเราทำอยู่เนี่ยผมคิดว่ามันจะแบบไปต่อได้คือแบบไปได้มากกว่านี้มากกว่าที่พ่อกำลังทำอยู่ก็คือแบบอาจจะแบบ
ครับ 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 อืมครับ
ลงในอินเทอร์เน็ตลงในโซเชียลอะไรต่างๆทำให้แบบยอดขายอาจจะพุ่งขึ้นสูงมากกว่าที่พ่อกำลังทำอยู่ผมก็เลยดึงอาชีพของพ่อตัวเนี้ยลองเข้ามาทำทำเองดู
ครับ
จากหลังจากนั้นเลยผมก็เลยลองเริ่มศึกษา
ครับ
เริ่มศึกษาวิธีการปลูกจากคุณพ่อครับเพราะปกติคุณพ่อจะปลูกอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านของคุณพ่อเองปลูกคล้ายๆกันเลยครับปลูกภายในใช่ภายในบ้านแบบนี้เลยครับไม่ได้มีฟาร์มไม่ได้มีอะไรเลยครับก็ปลูกแบบนี้ผมก็เลยลองเริ่มศึกษาดูเริ่มเอาแบบเอาอุปกรณ์จากคุณพ่อมาก่อน
อืมครับ อ่าแบบนี้เลยใช่ไหมครับ อ่าโอเคครับ ครับ ครับ
มาปลูกตอนนั้นปลูกได้หนึ่งหรือสองกล่องนะครับจะเป็นกล่องพลาสติกแบบนี้ที่เห็นกันอยู่เลยใช่ครับก็คือ
อ่าแบบนี้เลยใช่ไหมครับอ่า
ในอ่าการปลูกแบบนี้เขาเรียกว่าปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกนะครับปลูกแบบน้ำไม่ใช้ดินเลยใช้น้ำอย่างเดียวในการปลูกผมก็
อืม ครับก็คือเรียกว่าปกติเราจะเห็นว่าปลูกเนี่ยคือใส่ดินใช่ไหมแต่แบบอันนี้คือเป็นยังไงครับ
อ่าถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง อันนี้คือเป็นแบบน้ำ
ครับ
ใส่น้ำในกล่องแล้วก็ปลูกได้เลยครับจริงๆแล้วเรื่องดินอ่ะก็เคยลองปลูกกับคุณพ่อมาก่อนแล้วแต่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ก็คือมัน
ครับ อืม
ขั้นตอนมันค่อนข้างเยอะแล้วเราบวกกับเราไม่ค่อยมีเวลา
ครับ
เลยผมเลยลองมาปลูกแบบไฮโดรโปนิกเพราะมันไม่ต้องใช้ขั้นตอนไม่ต้องใช้อะไรแบบดูแลอะไรมากมายเลยครับแค่ปล่อยเขาทิ้งไว้แบบนี้ก็สามารถปลูกผักทานเองได้แล้ว
อืมครับผม
ครับอ่า หลังจากนั้นผมก็เลยเริ่มเริ่มปลูกพอปลูกไปได้เรื่อยๆสักหนึ่งกล่องสองกล่องเออเราก็ปลูกได้เหมือนกันนะเนี่ย
อืมครับผม
พอปลูกเออก็เริ่มสวย
อ่าเริ่มสวยแล้วใช่ไหมครับครับครับ
เริ่มใช่ใช่ใช่ สวยแล้วงามแล้วก็เออก็โอเคนะแล้วเราก็เลยแบบลองทำดูลองขายบ้าง
ครับ
เป็นขายเป็นต้นพอขายไปได้สักพักก็ตอนแรกก็ยังไม่มีคนซื้อก็โอเคก็ต้องเข้าใจว่าเราเพิ่งเริ่มก็คนก็อาจจะยังแบบไม่ค่อยเชื่อใจไม่ค่อยแบบคิดว่าผักเราจะปลอดภัยจริงหรือเปล่าอะไรเนี่ย
อืมครับ แล้วการปลูกแบบน้ำกับแบบดินเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงบ้างครับ
โอเคครับในส่วนตัวของผมนะครับก็การปลูกแบบดินเนี่ยที่เขามาใช้ปลูกกันเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปซื้อดินมาแล้วก็ปลูกได้เลยนะครับ
ไม่ใช่ดินข้างทาง
ใช่ใช่ไม่ใช่ครับถูกต้องครับมันจะเป็นดินที่เขาจะต้องผสมแล้วเป็นดินที่ปรุงแล้วสำหรับการปลูกผักโดยเฉพาะในส่วนนั้นผมก็เลยมองว่าผมไม่ได้มีเวลามาปรุงดินแล้วก็
ตักมาไม่ได้ใช่ไหมครับ ครับ อ๋อดินคือต้องปรุงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับต้องปรุงต้องปรุง
โอ้โหนี่ความรู้ใหม่เลยนะครับคุณผู้ชมครับแหมตอนแรกนึกว่าแบบตักดินข้างทางมาก็ได้
ใช่ใช่ครับ จะเป็นดิน ไม่ใช่ครับตอนแรกผมก็เข้าใจแบบนั้นเหมือนกันแต่จริงๆปลูกนะครับตายหมดครับ
<laughs> ตายหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่มันจะต้องใช้ดินที่เขาปรุงขึ้นมาเพื่อที่แบบปลูกผักสลัดโดยเฉพาะครับ
ครับ
แล้วผมก็เลยหันมาปลูกแบบน้ำเพราะแบบน้ำเนี่ยเราสามารถใช้น้ำในการปลูกได้เลยไม่ต้องปรุงดินไม่ต้องปรุงอะไรเลย
ครับ
แล้วสองเลยครับในเรื่องของดิน ถ้าสมมติว่าเราปลูกแบบดินเนี่ยหนึ่งเลยที่ตามมาก็คือพวกศัตรูพืชจะคุมค่อนข้างยากนิดนึงเพราะดินก็จะแบบเจอพวกหนอนพวกแมลงอะไรพวกนี้นะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าปลูกแบบไฮโดรโปนิกเนี่ยกล่องโฟมเนี่ยมันจะเจอเรื่องพวกนี้น้อยกว่ามันจะคุมค่อนข้างง่ายกว่าครับ
ครับ
ครับเพราะว่า ปลูกแบบเนี้ยผมว่ามองว่ามันค่อนข้างสะอาดค่อนข้างสะอาดแล้วก็
เพราะมันไม่มีดินอะไรมาปนด้วยใช่ไหมครับแต่เรื่องของรสชาติมันต่างกันไหม
ใช่ใช่ถูกต้องครับ จากที่ผมหาข้อมูลมาเขาก็ว่ามันต่างกันนะครับแต่ผมลองทานแล้วมันก็ คล้ายๆกันเหมือนกันใช่ครับใช่ครับ
มันก็น่าจะ <laughs> อ่าครับแต่จากข้อมูลเป็นไงบ้างครับ
จากข้อมูลเขาบอกว่าผักปลูกน้ำเขาจะเรียกไฮโดรโปนิก
ครับ
ส่วนผักออร์แกนิกเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นผักที่แบบดูจะธรรมชาติกว่าเพราะว่าปลูกจากดินจากธรรมชาติมันจะกรอบจะหวานกว่าแล้วเขาก็บอกว่าผักไฮโดรโปนิกอาจจะขมบ้างอะไรบ้างแบบว่าไม่ค่อยกรอบไม่ค่อยหวานแต่พอผมลองทานดูแล้วมันก็กรอบก็หวานก็อร่อยเหมือนกันใช่ครับใช่ใช่ใช่
ครับ อืม ครับ มันก็น่าจะคล้ายกันใช่ไหม <laughs> โอเคครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่มันตอบโจทย์เราด้วยถูกต้องไหมครับไม่ว่าจะปลูกสมมติปลูกแบบดินอาจจะให้รสชาติที่ดีกว่าแต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง อ่าใช่ครับ ใช่ครับใช่
และหลังจากที่ตัดสินใจนะครับอะไรทำให้คุณเติ้ลรู้สึกว่าเอ๊ะเราลองมาทำธุรกิจนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าด้วยความที่มันอาจจะคิดว่าโอ้โหมาขายผักอาจจะได้ในส่วนแบ่งการตลาดที่น้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะตอนแรกมีคิดแบบนี้บ้างไหมครับ
ครับ ใช่ครับครับ มีคิดเขาก็บอกว่าเขาก็ปลูกกันเยอะเนาะผักเราจะปลูกสู้กับเขาได้ไหมใช่เราเป็นมือใหม่ด้วยแต่เราก็แบบว่าถ้าของเราดีจริงอ่ะมันก็ต้องขายได้ใช่แล้วบวกกับเราทำตลาดทำคอนเทนต์ลองทำอะไร
ครับ เราเป็นมือใหม่ด้วยใช่ไหม ครับ
ต่างๆจากที่เขาเคยทำกันอยู่ให้มันแบบ
ครับ
ดูแบบดูดีดูน่าสนใจอย่างเช่นเนี่ยครับทุกคนอาจจะมองภาพของผักสลัดแบบทำผักเนี่ยต้องเป็นฟาร์มผักถูกไหมอันเนี้ยผมเลยเลือกเนี่ยผมลองปลูกหน้าบ้านดูมันก็ดูเหมือนผมเป็นจัดสวนหน้าบ้านไปในตัว
ครับครับ ครับ
จากที่จะเป็นหญ้าเขียวๆธรรมดาผมเอามาปลูกผักสีเขียวเหมือนกันแต่ทานได้ขายได้ด้วยครับผมก็เลยแบบพอผมเริ่มทำไปผมรู้สึกชอบ
อืม ครับ
ผมชอบแล้ว
มันดู slow life ดีด้วยไหม
ใช่ใช่ครับก็คือมันแบบ
<laughs>
มันเป็นเวลาว่างที่แบบเราได้มาทำผักได้อยู่แบบเหมือนอยู่กับธรรมชาติอะไรแบบเนี้ยครับ
ครับ
เออว่างเว้นจากโซเชียลสักแป๊บหนึ่งมานั่งทำกับคนที่เรารักอะไรแบบเนี้ยทำกับแฟนผมก็ทำกับแฟนใช่ก็ช่วยกันทำช่วยกันจัดสวนจัดอะไรแล้วก็
อืมครับ
พอทำไปก็ผมรู้สึกชอบพอผมเริ่มชอบแล้วผมก็
มันกลายเป็นงานอดิเรกที่เราทำแล้ว
ใช่ถูกต้องครับ
ได้เงินด้วยใช่ไหมครับอ่าโอเคอันนี้สำคัญใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้อันนี้จริงเลยครับ ใช่สำคัญเลยเป็นงานอดิเรกที่ผมเออทำแล้วผมรู้สึกชอบชอบแล้วผมขายได้ด้วยผม
แล้วทีนี้ครับตอนที่ขายช่วงแรกเนี่ยนะครับเจอปัญหาบ้างไหมครับปัญหาคืออะไรบ้าง
ปัญหาก็คือช่วงแรกก็คือไม่ค่อยมีคนซื้อ
อ๋อโอเคปัญหาคลาสสิกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่อันนี้ปัญหาใช่ปัญหาคลาสสิกถูกต้องถูกต้องครับ
ปัญหาคลาสสิกใช่ไหมโอเคครับทำไมถึงไม่มีคนซื้อในช่วงแรก
อันนี้ผมก็คิดว่าเขาคงแบบเขาอาจจะมีเจ้าประจำของเขาอยู่แล้วในการซื้อผักผมว่าทุกคนเขาก็ต้องมีที่ประจำว่าโอเคฉันซื้อร้านนี้อยู่มีร้านประจำอยู่แล้วประมาณนั้นครับผมก็เลยโอเค
อืม ครับ
เราก็ต้องแบบ present ของของเราว่าของของเราดีจริงสวยจริงงามจริงกรอบจริงอร่อยจริงอะไรแบบนี้ครับก็คือพยายามทำให้แบบรูปร่างหน้าตาผมว่าอันดับหนึ่งเลยที่คนแบบจะตัดสินใจซื้อของเราก็คือรูปภาพหน้าตาเวลาลงออนไลน์นะครับเขาเห็นใช่เห็นรูปว่าอู้รูปดูสวยนะดูน่ากินนะน่าทานจังอยากลองทานจังหลังจากนั้นพอคนแบบรู้แล้วแบบเออลองสั่งมาทานดูดีกว่าหลังจากนั้นแหละครับเราต้องทำของเราคุณภาพของเราเนี่ยให้ดีสมกับรูปภาพก็คือแบบกรอบอร่อยมีคุณภาพ
ครับ อืมครับ ก็คือให้ตรงปกด้วยใช่ไหม
ถูกต้องตรงปกด้วย
อ่าโอเคต้องของต้องตรงปกนะครับ
ใช่ตรงตรงปกเสร็จคราวนี้พอลูกค้าได้ลองทานแล้วตรงปกคราวนี้เขาอาจจะมา ซื้อกับเราตลอดเป็นลูกค้าประจำกันเลย
อืมครับผมกลายเป็นลูกค้าประจำได้นะครับผมอ่าทีนี้ครับคุณเติ้ลครับแล้วตอนขายแรกๆเนี่ยนะครับขายเป็นสลัดเลยไหมครับหรือว่าขายเป็นอ่าแยกเป็นเป็นผักเฉย
ครับผมใช่ถูกต้องครับ ก็ ก็คือตอนแรกผมมาถึงผมก็ ขายเป็นผักต้นก่อน
ๆครับเริ่มจากไปขายผักต้นก่อน
ลองขายปลูกต้นถูกต้องครับผักต้นก่อนแล้วพอขายผักต้นอึ้ม ขายผักต้นเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าถ้าเราเอาไปแปรรูปเป็นสลัดมันจะได้เงินที่เยอะกว่าในการขายผักต้นอยู่แล้วพอผักต้นกิโลนึงเนี่ยเสียผักไปค่อนข้างเยอะเลยแต่ถ้าเราไปทำสลัดเนี่ยได้หลายกล่อง
อืมครับ ครับ
ได้หลายกล่องขายได้หลายบาทมากกว่าจากนั้นผมก็เลยเริ่มลองทำสลัดดู
ทีนี้ถามก่อนตอนที่หลายบ้านเขาเริ่มเป็นลูกค้าแล้วเนี่ยมีเดิมดูฟาร์มเลยไหม
ครับครับ มี
ครับ
มีครับส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยสายสุขภาพอยู่แล้วนะครับวิ่งผ่านหน้าบ้านออกกำลังกายวิ่งผ่านได้ใช่ถูกต้องถูกต้องใช่ครับวิ่งออกกำลังกายช่วงเย็นรอบหมู่บ้านวิ่งผ่านมาแล้วโอ้ตะโกนว่าผักสวยจังเลยขอเข้าไปดูได้ไหมขอเข้าไปดูได้ไหม
ครับ อ๋อ ออกกำลังกายด้วยเหรอเวลาวิ่งวิ่งรอบหมู่บ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่าครับ อ่าครับผม
ผมก็ได้ครับยินดีเลยครับเข้ามาดูได้เลยเราเลยเลือกปลูกที่หน้าบ้านนะครับคนเห็นก็เข้ามาดูซื้อได้เลย
ครับผม อ่า
ครับผม
ครับผมอ่าโอเคคุณเติ้ลครับแล้วหลังจากที่ขายในเรียกว่าไลน์กลุ่มของหมู่บ้านใช่ไหมครับผมนะหลังจากนั้นเนี่ยมีในขายผ่านช่องทางอื่นๆไหมครับเช่นพวกแพลตฟอร์ม
ครับผม
Delivery อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีครับต้องบอกว่าคือพอเราขายในหมู่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราอยากจะขยายออก
ครับครับ
คราวนี้ผมก็เลยเริ่มสมอ่าสมัครแอป Delivery ต่างๆใช่ในการเริ่มขายพอสมัครเสร็จแล้วบางทีคนก็ยังไม่รู้หรอกครับว่าเราสมัครแล้วเนาะผมก็ไปลงตามที่ต่างๆตามแอปต่างๆว่าโอเคเรามีสลัดตัวนี้นะมีบริการแอป
อืมครับ ครับ
Delivery สั่งได้ส่งถึงบ้าน
ครับ อื
ครับผม
มครับผมแล้วหลังจากที่เราเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยนะครับผมมีลูกค้ามากขึ้นไหมครับ
ใช่ครับ มีลูกค้ามากขึ้นมากขึ้นแต่ก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะบอกตามตรงก็คือเราแค่เปิดแต่เราไม่ได้ไปโปรโมทที่ไหนว่าเราขายเราอาจจะยังไม่พอ
ครับ ครับ
นะครับหลังจากนั้นผมก็เลยแบบเฮ้ยเราจะทำยังไงดีล่ะให้คนแบบเริ่มรู้จักเรามากขึ้นว่าโอเคมีอ่าผักบ้านน้องอีตัวนี้อยู่นะขายสลัดตัวนี้อยู่นะผมก็เลยโอเคหรือว่าเราจะลองทำคลิปลง
อืมครับ
TikTok
แพลตฟอร์มออนไลน์เช่นมีอะไรบ้างครับตอนนี้
แพลตฟอร์มออนไลน์ตอนนี้มีเอ่อมี Facebook
Facebook
อ่า TikTok ครับ
ครับ
หลักๆมีอยู่สองตัวนี้ตอนนี้
อ่า Facebook กับ TikTok หลักๆใช่ไหมครับผมอ่าโอเคตอนนี้เนี่ยมีผักอะไรบ้างเหรอครับแนะนำให้เราดูหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ โอเค ตอนนี้นะครับที่เราปลูกอยู่ผักไฮโดรโปนิกเนี่ยจะเป็นตระกูลผักสลัดทั้งหมดเลยผักที่ทานกับสลัดหรือจะทานกับปิ้งย่างอะไรก็ดีที่ผมปลูกตอนนี้หลักๆผมจะปลูกอยู่ประมาณสักห้าชนิด
ครับ อืมครับ ครับ
จะมี green oak ครับ green oak red oak ของอิตาลี ฟินเล่แล้วก็ cos
ครับ
ครับผมโดยประมาณนะครับจะปลูกอยู่ประมาณนี้เพราะว่าเป็นผมคิดว่าพันธุ์พวกนี้เป็นพันธุ์ที่แบบตลาดหน่อยคนชอบทานทานง่ายเข้าถึงง่ายอร่อยครับก็จะมีทั้งสายสุขภาพสุขภาพนี่จะเป็นพวก
ครับ อืม
green oak red oak นะครับส่วนสุขภาพสายสลัดเขาจะชอบทานสลัดหรือว่าก็พุ่นพวกสายปิ้งย่างเนี่ยจะเป็นพวกแบบ cos butterhead อะไรพวกนี้ทานกับหมูย่าง
อืม อ่าผมนึกออกที่มีปิ้งย่างเอาหมูแล้วก็ใส่เข้าไปใน
ใช่ถูกต้องใส่ผักปิ้งย่างเกาหลีประมาณนั้นครับใช่ครับหิว
ปุ๊บกิน โอ้โหหิวเลยครับคุณเติ้ลครับ <laughs> เอาโอเคครับงั้นพูดมาขนาดนี้แล้วครับคุณเติ้ลช่วยพาผมไปดูหน่อยนะครับผมว่ามีอะไรบ้างครับ
อร่อยมากครับอันนี้ต้องยอมรับว่าอร่อยจริงๆครับผม ได้เลยครับยินดีครับ
โอเคครับ ว้าวว้าวว้าวอยู่ตรงหน้าผมแล้วเรียบร้อยนะครับคุณเติ้ลครับโอ้โหมีหลากหลายเมนูเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมแต่ละเมนูเนี่ยเรียกว่าเป็นสำหรับสายสุขภาพนะครับเรียกว่าห้ามพลาดเลยนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับว่ามี
ครับผม ครับผม
เมนูอะไรบ้างครับเอาเป็นตัวแรกก่อนแล้วกันครับเป็นตัวไหนครับ
ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นสลัดอ่าปูอัดฉีกครับผม
อ่ะ อ่านี่ปูอัดฉีกนะครับ
สลัดใช่ครับ
อ่าให้ดูก่อนนะครับเป็นสลัดปูอัดฉีกนะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคปูอัดนี่คือเราก็ซื้อมา
ถูกต้องครับเป็นปูอัดสำเร็จมา
โอเคฮะ ส่วนในตัวของน้ำสลัดอันนี้ก็รับมาเหมือนกันใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นคุณแม่เป็นคนทำครับใช่น้ำสลัดเป็นคุณแม่เป็นคนทำใช่ครับ
อ่าคุณแม่เป็นคนทำด้วยนะครับผมโอ้โหคือเรียกว่างั้นเดี๋ยวต้องชิมแล้วรสชาติเป็นยังไง
ใช่ครับต้องลองชิมแล้วครับ
<laughs> โอเคครับผมส่วนผักตรงนี้เป็นอ่าใช้ผักอะไรครับ
เป็นผักก็ก็จะคะรวมให้เลยครับจะมี green oak red oak ก็คือมีผักตัวไหนผมก็ใส่ให้ลูกค้าทานคือรสชาติจะแบบแตกต่างกันไปครับก็
ครับ อื
ก็เป็นผักที่ผมปลูกจากด้านหลังนี้เลยครับผม
ม อ่าก็เรียกว่าผักตรงนี้เนี่ยครับก็เป็นผักจากหน้าบ้านนี่แหละครับผมนะครับผมอ่าโอเคมาต่อมาทีนี้อันนี้เป็นตัวแรกใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ถูกครับ
ทีนี้มีตัวไหนบ้างที่ขายดีบ้าง
ขายดีที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นนี่เลยครับเป็นสลัดแซลมอ่นอ่าทุกคนก็ชอบทานกันอยู่แล้วเนาะแซลมอน
นี นี่ให้ดูสลัดแซลมอนครับโอ้โหแซลมอนชิ้นใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ เป็นสลัดหน้าแซลมอนนะครับ ใช่ครับ
โอเคครับผมอ่ะตัวนี้อ่ะอันนี้ก่อนอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
โอเคครับ อันนี้อยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทครับเริ่มต้น
ครับ และถ้าเป็นแซลมอนล่ะครับราคาเท่าไหร่ครับ
แซลมอนนี่อยู่แค่เก้าสิบเก้าบาทครับไม่ถึงร้อยด้วย
อืมแซลมอนเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับผมอ๋อโอเคครับอ่ะต่อมาโอ้โหอันนี้สำหรับสายคลีนเลยไหมครับเนี่ยอันนี้
ครับผมใช่ครับครับผม จากในบ้านเลย สายครีมเป็นอกไก่ฉีกเลยครับสายครีมแน่นอน
<laughs> อกไก่ฉีกครับคุณผู้ชมครับดูครับ
แล้วก็สายรักสุขภาพเลยครับ
อ่านี่สายรักสุขภาพเลยนะครับเป็นเอ่ออกไก่ฉีกนะฮะ
อกไก่ฉีกใช่ครับ
อ่าโอเคหน้านี้ขายดีเหมือนกันนะครับ
ขายดีครับขายดีใช่อันนี้ขายดีแบบสายรักสุขภาพจะชอบครับเพราะว่าอกไก่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นแบบของคลีนนะฮะคลีนใช่ครับโปรตีนสูง
อืม อืม ครับผม นี่ครับดูครับอกไก่ฉีกครับสำหรับอ่าเป็นคนออกกำลังกายเลยใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับสำหรับคนออกกำลังกายวิ่ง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 อยู่มาสั่งทานหน้าบ้านเลยครับ
อ่าโอเค โอเคมีมีมีเดี๋ยวขอกล่องนึง <laughs> เดี๋ยวมาใหม่
ใช่ครับโอนเข้าบ้านมาขอละกล่องนึงเดี๋ยวมารับ
โอเคครับผมอ่ะต่อมา
ครับผม อันนี้ก็อันนี้ก็ค่อนข้างคลีนกันนะเป็นทูน่าครับสลัดทูน่าใช่
อันนี้ ครับ อ่านะครับดูครับ
ค่อนข้างคลีนครับตัวนี้
สายคลีนเลยอันนี้ครับผมอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช่ครับตัวคลีนเลยครับ อันนี้อยู่ที่แปดสิบเก้าบาทครับผม
แปดสิบเก้าบาทนะครับผมอ่าโอเคสายคลีนชอบทาน
ใช่ครับ ใช่ครับแน่นอนครับ
นะครับอ่ะต่อมาแหมอันนี้
อันนี้
สะดุดตาเหลือเกินครับอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ใช่สะดุดตามาก อันนี้เป็นสลัดกุ้งไข่กุ้งครับผม
ขออนุญาตนะครับ นี
ใช่มีกุ้งแล้วก็มีไข่กุ้งโปะด้วยอีกชั้นหนึ่ง
่ มีกุ้งแล้วก็มีไข่กุ้งด้วยนะครับผู้ชมดูนะครับโอ้โหสีเนี่ยน่าทานมากเลยนะครับผมนะ
ครับผม น่าทานมากอันนี้อันนี้อร่อยครับอันนี้ก็เป็นตัว
อันนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็แปดสิบเก้าบาทเหมือนกันครับใช่ใช่ครับครับผม
แปดสิบเก้าบาทเช่นกันนะครับผมโอ้โหน่าทานมากเลยครับ
ครับ
หลากหลายเมนูเยอะแยะมากมายงั้นต้องลองเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเป็นตัวแรกก่อนเลยแล้วกัน
ต้องลองนะครับ ใช่ครับผม ได้ครับตัวแรกก่อนเลยลองทานดูครับ
นะครับนะซึ่งเราจะมี เรียกว่าเป็นน้ำสลัด special นะเป็นสูตร special ของคุณแม่นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะในรายการของเรานะฮะเราจะมาชิมน้ำสลัดของคุณแม่กันนะครับ
ใช่ครับผมใช่ครับของคุณแม่ครับ ได้
โอเคครับ
เชิญเลยครับยินดีครับ
อ่านี่ครับ เดี๋ยวเราจะตักน้ำสลัดนิดนึงเดี๋ยวผมให้ดูก่อนตักน้ำสลัดนะครับ นี่ชืบ อ่าโอเค โอเคนะครับ อ่ะทามาเลย ผมจะทาตรง
ลุยเลยครับ
ผักนี้แล้วกัน
ใช่ครับผักเลย
นี่ทาเลยนะครับฟืบโอ้โห ดูคุณผู้ชม แหมน่าทานมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ อ่ะต่อมาเริ่มเลยดีกว่า เรามาจะมาดูกันนะครับว่าผักสดของคุณ
ครับผม
เติ้ลเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม
ลองเลยครับ
อันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเขาตัดมาให้เรากินแบบสดๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับอ่าโอเคครับ
สดๆครับ
อืม
เป็นไงบ้างครับสดไหม
อือหือ คือ มันเป็นกัดไปปุ๊บเนี่ยความหวานของผักเนี่ย
ครับผม
หวานมากเลยนะครับคุณเติ้ลครับแล้วก็ผมน้ำสลัดอร่อยมากนะครับแล้วก็ผักเนี่ยมันกัดปุ๊บมันมีความหวานนะครับอันนี้คือเป็นผักของอะไรฮะ
ครับ ดีครับ เป็น green oak ครับตัวนี้
กรีนโอ๊กใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็น green oak ที่อาจารย์ทานไปเมื่อกี้เป็น green oak ครับ
อืมโอเคเป็นผัก
green oak ก็เป็นขึ้นชื่อเกี่ยวกับสลัดอยู่แล้ว
ครับ
ทุกเมนูสลัดผมว่าน่าจะต้องมี green oak อยู่แล้วครับ
อืมครับผมโอเคครับอ่ะ
ใช่ เป็นผักที่ทานง่ายครับผม
ต่อมาครับเห็นตอนแรกคุณเติ้ลเนี่ยพูดถึงในเรื่องของ วัตถุดิบในการที่ใช้ในการปลูกใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยคุณเติ้ลมีการต่อยอดธุรกิจอะไรบ้างไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ ก็คราวเนี้ยพอหลังจากที่ผมได้ทำตัวพวกนี้แล้วแล้วก็ถ่ายคลิปต่างๆลงในช่อง TikTok ครับ
ครับ
ก็เริ่มมีคนสนใจว่าอยากลองทำบ้างอยากลองทำตามจากนั้นผมก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่างั้นผมลองทำชุดปลูกดูดีกว่าชุดทดลองปลูกที่แบบมือใหม่สามารถที่จะรับตัวนี้ไปได้แล้วสามารถเริ่มปลูกได้เลยไม่ต้องไปหาซื้อไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเพิ่มอีกต่อไปแล้วใช่ครับแล้วก็มีคู่มือปลูกมีคลิปวิดีโอสอนทุกอย่าง
อืม อืมครับ ครับ ครับ
ทำให้มือใหม่ที่อยากลองปลูกเนี่ยสามารถที่จะเริ่มปลูกได้เลยครับผม
อืมครับผมไหนไหนโชว์หน่อยได้ไหมครับผม
ได้เลยครับ
อ่าอันนี้คือชุดปลูกนะครับอ่าเดี๋ยวผมช่วยถือมาตรงนี้มา
ใช่ อ่าโอเคครับ
ผมช่วยถือนี่โอ้โหใหญ่มากคุณผู้ชม
นี่ ใช่ก็จะเป็นชุดปลูกก็คือจะมีกล่องโฟมกล่องโฟมแบบนี้แบบที่พร้อมปลูกเลยครับเจาะรูให้เรียบร้อยพร้อมปลูกแล้วก็ในกล่องโฟมเนี่ยครับขออนุญาตนะครับ
ดูครับ ครับ อ่าเปิดเลยฮะเปิดเลยฮะ
ใช่ครับ
ผมช่วยแน่นมากครับ
ขอโทษนะครับ ขอโทษ
ค่อนข้างแน่นนะครับ
นี่นี่ครับ
นี่อ่ะ
นี่ก็จะมีอุปกรณ์ครับอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการปลูกครบเครื่องครับ หลักๆเลยคือตัวนี้จะเป็นคู่มือการปลูกสำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับมือใหม่คืออ่านคู่มือเสร็จจะมี คิว อาร์ Code ให้สแกนดูคลิปวิดีโอ
ครับ
สามารถปลูกได้เลยทำตามที่ผมบอกผมสอนทุกอย่างทุกขั้นตอนละเอียดมากๆเลยครับ
อืม ครับครับ
ครับผมแล้วก็ในชุดเนี่ยครับจะมีอุปกรณ์ให้ครบเลยมีตั้งแต่ถ้วยปลูกถ้วยที่ใช้ในการปลูกนะครับ
อ่าโชว์หน่อยครับถ้วยช่วยถ้วยนี่ครับผม
นี่ถ้วยปลูกใช่ก็เป็นถ้วยปลูก
อ่าลักษณะแบบนี้ก็คือเราจะต้องเอา
แบบนี้นะครับ ถูกต้องเอาเมล็ดที่เพาะแล้วที่ใส่ในฟองน้ำตัวนี้ครับเอามาใส่ถ้วยปลูกแล้วก็หยอดลงหลุมเมื่อกี้ที่เราเจาะไว้ให้
ครับ ครับ อ่าโอเคครับ
ใช่แล้วก็จะปลูกได้เลยครับผมนี่นะมีถ้วยปลูก
นี่นี่ดูนะครับดูนะครับ
ครับผม
อ่าโอเคอ่าต่อมานี้ไซลิงอะไรครับเนี่ย
โอเค ไซลิงเนี่ยครับตัวนี้นะไซลิงเอาไว้สำหรับดูดน้ำปุ๋ยตัวนี้ น้ำปุ๋ย เอ บี ที่ผมเคยบอกไว้ตอนแรกว่าปุ๋ยใช่นี่นะครับ
อ่าผมช่วยถือไซลิงนี้ นี่ครับ
ก็เป็นน้ำปุ๋ย A กับปุ๋ย B ใช้ไซลิงตัวนี้ครับในการดูดขึ้นมาเพื่อที่จะผสมในกล่อง
ครับ
ให้แร่ธาตุของผักครับผม
อืมครับ
เนี่ยครับใช้ดูดใช้ดูดปุ๋ยเนี่ย โอเคครับ ต่อไปก็
ต่อมาอันนี้อันนี้นิดนึงครับ
ครับผม
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นฟองน้ำครับ
อ่าโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ
ขอไฟนะครับ เป็นฟองน้ำอันนี้เป็นเมล็ดนี่ครับจะมีฟองผมก็จะให้ฟองน้ำนะครับหนึ่งแผ่นแล้วก็ถาดด้วยถาดสำหรับเพาะเมล็ดนะครับฟองน้ำก็ถาดเพาะเมล็ดเพราะเวลาที่แบบเราบ่มเมล็ดแล้วจนรากออกแล้วใช่ไหมครับพอรากออกแล้วเราก็จะเอามารากเนี่ยมาปักลงฟองน้ำ
ผมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมช่วย ครับ
ปักลงฟองน้ำเพื่อที่จะเพาะต้นกล้าต่อพอเพาะต้นกล้าเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาต้นกล้าที่เพาะเสร็จแล้วเนี่ยครับใส่ในถ้วยปลูกที่เราโชว์เมื่อกี้เลยนี่ใส่ตัวถ้วยปลูกเมื่อกี้
ครับ
แล้วพระเอกของเราเลยก็คือขาดไม่ได้ก็คือเมล็ดครับที่อาจารย์ถืออยู่นี่ครับเป็นเมล็ด
อ่านี่ครับ นี่คุณผู้ชมนะครับนี่ผมเกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับ
ใช่นี่ นี่นะครับเมล็ดผักสลัดนะครับทุกคน
อ๋อ
เม็ดแค่นี้ครับเล็กนิดเดียวแต่พอโตแล้วเป็นพุ่มใหญ่
เม็ดแค่นี้ เมล็ดตรงเนี้ยปลูกได้กี่ต้นครับ
ครับผม สองร้อยประมาณสองร้อยสี่สิบต้นครับ
เดี๋ยวนะสองร้อยสี่สิบต้นเหรอ
ใช่ครับประมาณสองร้อยสี่สิบต้นอยู่ในโซนนี้ครับใช่ครับเยอะมาก
เยอะมาก โอเคครับผมแล้วทีนี้เกิดปลูกไปแล้วเนี่ยเมล็ดไม่พอสั่งคุณเติ้ลได้ไหม
ใช่ครับเยอะมาก ได้ครับยินดีเลยครับทักเข้ามาสอบถามเข้ามาสั่งซื้อเพิ่มได้ตลอดเลย
โอเคครับผมทีนี้ถามหน่อย
ครับผม ครับ
อย่างเงี้ยมือใหม่ปลูกยากไหมครับ
ครับ ไม่ยาก
ไม่ยาก
เพราะหลายคนที่ลองปลูกแล้วปลูกได้เกือบทุกคนครับครับ
อ่ะงั้นเซตนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่
เซตนี้ทั้งเซตนะครับอยู่ที่ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นครับใช่สามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีด้วยครับ
สามร้อยเก้าสิบนะครับ อื
ครับผมส่งฟรีทั่วประเทศเลยถ้าใครอยากได้ถูกต้องครับ
ม ทั่วประเทศเลยนะครับ โอเคครับอ่ะขอบคุณมากเก็บเก็บก่อนนะครับโอเคครับทีนี้ถามหน่อยแล้ววิธีการแพ็คส่งล่ะครับอย่างนี้ทำยังไงให้ผักมันไม่ช้ำครับผม
โอเคครับ ก็คือถ้าเป็นผักตระกูลผักไฮโดรโปนิกที่ปลูกน้ำเนี่ยครับ
ครับ
เวลาเราเก็บผักขายเนี่ยเราจะเก็บไปทั้งรากครับ
ครับ
แล้วรากตัวนี้ถ้าเรายังไม่ทานนะครับเราไม่ต้องตัดรากนะ
อืมครับ
เราเก็บรากไว้แบบนี้เอาทิชชู่ก็ได้ครับห่อรากเอาไว้
ครับทิชชู่เปียกไหมหรือยังไง
ทิชชู่ธรรมดาเลยครับ
ทิชชู่ธรรมดาเลยใช่ไหมอ๋อโอเคครับ
ใช่ครับห่อเพื่อให้รากมันชุ่มชื้นอยู่มีความชื้นอยู่แล้วเราก็ใส่ถุงแพ็คมัดให้แน่นเลยครับเขายังมีรากอยู่เนี่ยเขาก็ยังหล่อเลี้ยงตัวเองได้อยู่ทำให้ยังไม่ตายเราก็ใส่ถุงแพ็ค
ครับ ครับ
แพ็คส่งได้เลย และถ้าถึงมือลูกค้าแล้วเนี่ย
อืมครับ
ถ้าลูกค้ายังไม่ทานอีก ห้ามตัดรากนะครับ
ครับครับครับ
เราแช่ทั้งถุงได้เลย
เดี๋ยวนะแช่แช่ตู้เย็นเหรอครับ
แช่ตู้เย็น ใช่ครับ เอาทุกผักนะครับ
แล้วมันไม่เย็นแล้วผักไม่ช้ำอะไรฮะ
ไม่ไม่ช้ำครับ ผักอยู่ในตู้เย็นเขาชอบ เขาชอบความเย็นอยู่แล้วครับผักพวกนี้ใช่ครับ
อ๋อครับ
แต่ว่าอย่าให้เปียก อย่าให้ใบเปียกน้ำ
ครับ
ถ้าใบเปียกน้ำเนี่ยพอน้ำมันเย็นเกินไปเขาจะช้ำได้ครับ
อ่าโอเค
อย่าอ่าใช่ ให้แค่รากเปียกก็เพียงพอแล้วครับ
ครับ
แล้วใส่ตู้เย็นผมเคยลองครับใส่ตู้เย็นอยู่ได้ประมาณสองถึงสามอาทิตย์ยังสดใหม่เหมือนเดิม
ยังสูตรเหมือนกันเลย
ใช่ครับ ผมลองด้วยตัวเองแล้วครับ
โอ้ อ๋อโอเค
แล้วก็ให้ลูกค้าลองลูกค้าก็บอกโอ้มันเก็บได้จริงๆด้วย
ครับ แต่ตู้เย็นนี่ไม่ใช่ช่องฟรีซใช่ไหมไม่ใช่อ๋อช่องธรรมดา
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ช่องธรรมดานะถ้าช่องฟรีซนี่ช้ำแน่นอนเพราะมัน
ใช่ไหมโอเค
มันหนาวเกินครับมันเย็นเกินใช่ครับ
อ่าโอเคครับผมทีนี้เรามาพูดคุยกันต่อดีกว่า
ครับผม ได้เลยครับ
ในส่วนของแพลตฟอร์มออนไลน์บ้าง
ครับผม
นะครับผมอ่าตอนนี้คุณเติ้ลครับมีอยู่ในแพลตฟอร์มไหนบ้างครับ
แพลตฟอร์มตอนนี้ที่เป็นออนไลน์ผมจะมีเอ่อเป็น Facebook
ครับ
กับ TikTok ครับ
ครับ
แต่จะเป็น TikTok เป็นหลักเพราะว่าผมทำคลิปถ่ายคลิปสวนผักผมถ่ายคลิปการทำสลัดถ่ายคลิปการแบบสอนปลูกผัก trick ต่างๆ
อืม ครับ
trick เล็กๆน้อยๆวันละคลิปวันละสองคลิปหรือว่าคลิปสั้นๆเพื่อสอนให้แบบมือใหม่หรือคนดูที่สนใจได้เรียนรู้และได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันครับก็คือจะเป็น
อืมครับ
TikTok เป็นหลักตอนนี้นะครับ
ทีนี้เรามาเจาะตรง TikTok ดีกว่านะครับในส่วนของ
ได้เลยครับ
TikTok เนี่ยนะครับทำอย่างไรให้คอนเทนต์เราเนี่ยน่าสนใจกว่าอย่างอื่นครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราขายของใช่ไหมฮะ
อ่าถูกต้องครับ
ทำยังไงครับว่าเป็นการเน้นการขายอย่างเดียวเลยไหมหรือว่าเป็นการ สร้างคอนเทนต์อื่นๆให้น่าสนใจมากขึ้นครับ
ได้ก็คือผมก็จะเน้นทำคอนเทนต์ให้น่าสนใจคือจะไม่ได้แบบว่ามาถึงปึ้งเอาของมานั่งขายอันนี้ก็ไม่ใช่ก็คือจะทำแบบว่าทำให้ดูน่าสนใจจริงๆและคนดูที่สนใจสามารถเอากลับไปทำที่บ้านได้จริงๆก็คืออย่างที่ผมปลูกผักตรงนี้ก็คือปลูกผักหน้าบ้าน
ครับ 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 ครับ
พื้นที่เล็กๆหน้าบ้านของเราเนี่ยสามารถที่จะปลูกผักสร้างรายได้ได้ปลูกผักทานเองได้ ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสอนแนะนำแล้วก็
ครับ
entertain ต้องยอมรับว่า TikTok นะครับ เรื่อง entertain น่าจะเป็นเรื่องที่หนึ่งของ TikTok เลย ถ้าทำคลิปเกี่ยวกับ
ครับ
entertain และคลิปความรู้คลิปการแนะนำเนี่ยทาง TikTok เขาจะแบบ
เขาจะชอบเขาจะดันเป็นพิเศษใช่ไหมครับ
เปิดถูกต้องถูกต้องเขาจะดัดเราต้องพยายามดูเทรนเขา
ครับ
เทรน TikTok ตอนเนี้ยเขาจะมีชาร์ตเลยว่าเทรนตอนเนี้ยคืออะไรบ้างแล้วเราก็ทำตามเขา
ครับ
จะมีโอกาสที่เขาจะดันคลิปเราถ้าคลิปเราดีคลิปเราแบบตรงเทรนตรงคอนเซปต์ตอนนั้นของเขาใช่ครับ
ครับ อืมแล้วตอนแรกๆที่ทำ TikTok เนี่ยทำแล้วปังเลยไหมครับหรือว่ายังครับ
อ๋อไม่ครับ <laughs> ทำแล้วก็ยังไม่มีคนดูเหมือนเลยก็คือ
ไม่นะโอเค ตอนแรกไม่
ก็คือทำผมก็ตอนนั้นก็ยังแบบมือใหม่เขาก็แค่ถ่ายผักถ่ายแบบธรรมดาธรรมดาลงก็คนก็ยังไม่ได้สนใจผมก็เลยเออ
ครับครับ ครับ
อย่างที่บอกผมก็เลยไปศึกษาว่าเฮ้ยเทรนเขาชอบเป็นแบบไหนแล้วผมไปศึกษาดูเขาชอบแนวการสอน
ครับ
ผมเลยเริ่มจากการสอนคลิปทำสลัดเลยครับ
ครับ
ทำสลัดแบบโชว์ทำสลัดที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยครับทำให้ดูว่าโอเคผมทำยังไงบ้างใช้อุปกรณ์แล้วทำแบบทำออกมาให้เป็นสวยๆน่ามองใครดูแล้วก็แบบว่าอยากทำตาม อยากทำตามได้ผมก็ไม่ได้งกนะไม่ได้ห่วงเลยผมก็สอนผมก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยตอบหมดว่าโอเคผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างทำยังไงบ้างหลังจากนั้นนะครับเริ่มมีคนติดตามขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อืม อืมอืมโอเคครับ
พอมีคนติดตามเพิ่มมากขึ้นจากสลัดเนี่ยคราวนี้ผมก็มาถ่ายผักผมละถ่ายผักผมว่าโอเคเนี่ย
อืม
สลัดที่ผมทำอยู่เนี่ยผมไม่ได้ไปซื้อผักนะผมปลูกของผมเองปลูกเองขายเองกินเองเลยครับ
ครับ
แล้วก็เริ่มมีคนแบบอุ้ย อยากลองจังเพราะว่าในคลิปผมก็จะแนะนำว่าใครสนใจอยากลองปลูกหรือว่าอยากได้ความรู้ก็แนะนำสอบถามเข้ามาได้
ครับ
เนี่ยครับ
จริงๆแล้วถ้าพูดตรงๆนะผักแบบเนี้ยที่ไหนก็ซื้อได้ถูกไหม
ถูกต้องครับ
แต่ด้วยความที่ว่าเรามีความแตกต่างกันตรงที่ว่าผักของเรามี story
ใช่มี story ถูกต้องครับ
ใช่ไหม และในส่วนของ TikTok ไปแล้วส่วนของ Facebook บ้างนะครับในการทำคอนเทนต์เนี่ยนะครับเหมือน TikTok ไหมครับ
คล้ายๆกันเลยครับใน Facebook ผมก็จะไม่ได้แบบขายของโฉงฉางมากก็คือแบบ
ครับครับ
จะทำเป็นถ่ายรูปลงแบบว่าความสุขที่หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยจิบกาแฟเช้าๆเปิดหน้าต่างออกมาเจอผักมีความสุขจังก็จะไม่ได้แบบว่าถึงขั้นขายของอะไรแบบนี้ถ้าคนอยากซื้อเขาเห็นเขาก็จะทักมาซื้อเอง
อ่าครับ ครับครับครับ แต่เราก็แค่อาจจะมีทิ้ง description ไว้
อ่าใช่ครับถูกต้องครับติดต่อจากตรงนี้ได้นะอะไรอย่างนี้แต่ใช่ครับ
ให้คนเห็น อ่าครับอยากจะถามนะครับว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามาถึงจุดนี้ได้มั้งครับ
ต้องขอบคุณคนดูขอบคุณใช่ครับคนดูก็เป็นหลักที่ช่วยดูแล้วก็ผลักดันคลิปเรากดไลค์กดแชร์ต่างๆ
ครับ ครับ ครับ
ช่วยให้คนมองเห็นเพิ่มขึ้นแล้วก็ครอบครัวที่ช่วยกันแบบว่าส่งเสริม
ครับ
เห็นอาชีพเสริมนี้แบบเป็นรายได้ได้ดี ถึงแม้จะมีงานหลักอยู่แล้วแต่เขาก็ผลักดันแล้วก็ช่วยกันส่งเสริมขึ้นมาเรื่อยๆทำให้เราแบบเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่อยๆขยายครับผม
ครับ อืม แล้วได้วางแผนไหมครับว่าอนาคตเนี่ยอยากจะต่อยอดในถึงระดับไหนครับ
ในอนาคตตอนนี้ก็กำลังมองหาที่กับคุณพ่ออยู่นะครับเพื่อที่จะแบบคราวนี้จะทำฟาร์มแบบจริงจังคือทำผักแบบเต็มร้อยเลยครับทำผักเพื่อที่แบบส่งแบบว่าเป็นผู้ประกอบการอะไรแบบนี้เลยร้านคงร้านค้าต่างๆใช่ครับก็คือแบบแล้วก็อาจจะทำร้านอาหารด้วยทำร้านสเต็กร้านสลัดอะไรต่างๆคืออาจจะทำเป็นอาชีพหลักไปเลยก็ได้ครับ
ครับครับครับ อืมครับ อ่าในอนาคตใช่ไหมครับ
ในอนาคตถูกต้องครับ
อ่าแล้วตอนนี้รู้สึกว่าเราภูมิใจในตัวเองขนาดไหนครับที่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเริ่มจากเขาเรียกว่าต้นกล้าต้นเล็ก
อ่าใช่ก็คือรู้สึกภูมิใจมากเพราะว่าต้องยอมรับว่าตอนแรกก็ไม่ได้ปลูกเลยแต่
ๆครับครับ
มองเห็นมองเห็นว่าสิ่งที่คุณพ่อทำอยู่ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยมันมาทำแบบต่อยอดได้เพิ่มมูลค่าเพิ่มเติมได้ มันเป็นแบบพอเราทำไปเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นไปตามที่เราคิดตามที่เราต้องการตั้งแต่แรกก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่แบบ
อืมครับ
ทำตามที่ตัวเองต้องการได้ครับผม
อ่าโอเคครับดังนั้นคุยกันมาถึงตรงนี้นะครับอยากจะให้คุณเติ้ลนะครับแชร์เรื่องราวดีและแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
การที่เราจะ คิดแล้วอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมอยากให้ลงมือทำเลยครับไม่ต้องรอลงมือทำไปเลยแล้วเดี๋ยว ทุกอย่างนะครับมันจะตอบแทนเราเอง ลองทำไปเรื่อยๆบางคนเนี่ยชอบอ้างนะครับว่าแบบว่าไม่มีเวลาผมว่าข้อนี้หลักเลยคือไม่มีเวลาหรอกเวลาไม่มีจะทำได้ไงส่วนตัวผมเองเวลาก็ไม่ได้มีนะครับแค่เพียงเราบริหาร จัดสรรเวลาให้ดีเราสามารถที่จะทำอาชีพเสริมหารายได้เสริมหางานอดิเรกทำทำอะไรเพิ่มได้มากขึ้นอยู่แล้วครับผมขอแค่เราได้ลองทำนะครับถึงแม้มันจะอาจจะไม่ประสบความสำเร็จแต่อย่างน้อยนะครับความพยายามมันจะให้ประสบการณ์เราอยู่แล้วให้ความรู้ทำให้เราได้เติบโตขึ้นไปอีกคนหนึ่งมีประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น
ครับ
อย่างน้อยก็ไปทำต่อยอดอย่างอื่นได้ทุกความพยายามมัน
ครับ
มันตอบแทนเราอยู่แล้วครับผม
อืมโอเคครับผมก็หลังจากที่ได้พูดคุยกับคุณเติ้ลนะครับก็ได้ข้อคิดดีๆต่างๆมากมายเลยครับหนึ่งในนั้นนะครับที่อยากจะมาแชร์กับคุณผู้ชมฟังนะครับก็คือทุกคนเนี่ยมีข้อจำกัดที่แตกต่างกันเราอาจจะบอกไม่ได้หรอกว่าคนนี้มีข้อจำกัดแบบนี้
ใช่ครับ
อีกคนอาจจะมีข้อจำกัดอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะจัดการกับมันอย่างไรนะครับผมเพราะฉะนั้นทุกคนนะครับมีข้อจำกัดที่แตกต่างกันครับขึ้นอยู่กับว่าคุณจะจัดการมันอย่างไรนะครับผมยังไงวันนี้ครับก็ขอขอบคุณคุณเติ้ลมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ถูกต้องครับ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
เป็นอย่างไรบ้างคุณผู้ชมสำหรับไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้หวังว่าท่านจะได้รับข้อคิดดีๆแรงบันดาลใจดีๆในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับท่านสามารถรับชมเรื่องราวของเราเป็นประจำได้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้ผมคุณเติ้ลและทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับธุรกิจเป็นสิ่งไกลตัวเริ่มจากพื้นที่ริมรั้วก็ทำได้